สวัสดีครับผมเบิ้ล ปทุมราชครับมื้อนี้เฮาอยู่บ้านโคกพระนะครับจังหวัดอำนาจเจริญครับบรรยากาศเก่าๆพี่น้องขันมาบ้านต้องมาตึกแหเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้เฮาสิมาเอาปลาคอหรือปลาช่อนนะครับตัวใหญ่ๆไปทำแกงส้มที่บ้านตอนเย็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับมาเบิ่งว่าเบิ้ล ปทุมราชสิได้ปลาจิกโตครับเบิ่งบรรยากาศน้องเลยครับ Super sub Subscribe แจ้งเตือนกระดิ่ง และมื้อนี้ครับ เบิ้ล ปทุมราชสิมาหาปลาช่อนตัวใหญ่ๆไปทำแกงส้มกินที่บ้านเบิ่งว่า เบิ้ล ปทุมราชจะได้ไปโตครับพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามและกด subscribe นี่คือปลาหมอนะฮะเป็นปลาเข็งมานะเอิญปลาเข็งแต่โมเมนต์แบบปกติแล้วปลาหมอที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะต้องเป็นปลาหมอที่ถูกเลี้ยง เปิดหัวได้ว่าตอนเปิดหัว
ได้ได้ได้
อันนี้เป็นปลาหมอนะครับบันภาษา ภาษา ฮะ อันนี้คือปลาหมอครับภาษาอีสานเอิญว่าปลาเข็งปกติแม่ใหญ่ขนาดนี้จะเป็นปลาหมอที่แบบเลี้ยงปลาหมอต่างประเทศปลาหมอซีพีแต่นี่คือปลาหมอภาคอีสานปลาหมอที่ถูกเลี้ยงจากธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงนะปลาหมอที่อยู่กับธรรมชาติ เอาไปปน เรียกดินก็เรียกดินก่อน เมกใส่เอาเมกใส่เอา
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่จะเอาตัวนี้บ่ได้มายอม
เออ
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ตีนบอก
เออไปแล้วไงไงไง
ไงบอก ได้หรือบอก
บ่ได้มันไปใช้แล้ว
ไม่เลย
มันก็อยู่ในแหเนาะ
อยู่นี่ไงล่ะพ่อ
เออ ยองมันยองมัน ขัดให้มันตายเลย
ไผเป็นคนดังไผเป็นคนดัง ไผเป็นคนดัง
บ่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 ใหญ่ปานนั้น
ต้องขอส่วนตัวใหญ่เลย
ดีๆไงกับตัวจะออกจากฉันไปนั่นล่ะ
ต้องแข่ง มันมีแข่งหมดเดียว
ได้แล้วได้แล้วบ่ผ่านแล้วครับพูดแล้วนะ
เออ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 
บ่ผ่านแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ได้ร้อยแล้ว
ตัวนี้บอก
อย่าว่าออกสอง
นี่ครับเป็นตัวปลาที่เราได้วันนี้นะครับแต่ว่ามันมืดแล้วนะครับเป็นเวลาหกโมงนะครับพี่น้องหกโมงก็คือว่าบ้านเฮามันค่ำแล้วตอนนี้ เราจะกลับไปให้กับข้าวกินให้พี่โหน่งผู้จัดการนะครับทำ แป๊ะซะแล้วก็แกงส้มปลาช่อนนะครับ แต่ถือว่าพอดีพ่องามต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินคืนนี้นะครับเจอกัน และนี่ก็คือปลาที่เราไปหามาวันนี้ครับท่านผู้ชม ปลาช่อนนะฮะจะมีประมาณ สามสี่ ไซส์ก็คือตัวที่แบบเท่าแขนเท่าขาแล้วก็เท่า ของผมนะฮะแล้ววันนี้นะครับเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือแกงส้มปลาช่อนซึ่งวิธีการทำคือต้องทอดกับกรอบแล้วก็ตำเครื่องก่อนวันนี้เราจากเชฟผีพงโหน่งอมไตมาครับผม พี่โหน่ง พี่โหน่งนะ ผีโพงครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เราปรุงพริกเรียบร้อยแล้วตำ
ต้องใส่พริกแกงอะไรบ้างพี่
มีพริกเม็ดใหญ่พริกแห้งเม็ดเล็กมีหอมแดงมีกระเทียมมีกระชายมีกะปิมีเกลือครับแล้ว
แล้วก็ พี่โหน่งเป็นคนที่แบบเก่งมากคือพี่โหน่งมีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์ทุกคนอยากให้ทุกคนอะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
ไม่มีบอกน่ารัก
น่ารักจัง
น่ารัก
ลาได้
อุ้ยรักตลอดเลย
กัน
อ่าตามต่อ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากที่เราทำเสร็จหน้าตาของปลาจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้นะครับอยากให้ทุกคนมาดูจะเพิ่งพูดขัดน้องสิ
สู่สัม มันไม่ใช่
น้องพูดก่อน
ได้
ได้
รอก่อนรอจบคลิป
และปลาที่เราไปหามานะครับก็คือหน้าตาจะประมาณนี้ก็คือเราทอดน้ำมันเดือดๆนะครับน้ำมันจะต้องท่วมปลาเพราะว่าปลาจะได้กรอบครบทั้งตัวของเนื้อปลาและก็หนังของปลานะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะให้เวลานี้เป็นเวลาของ ห้า สี่ สาม สอง และเวลาต่อจากนี้นะครับผมจะให้เวลาเป็นของเชฟหน่งแบบเต็มๆไปดูว่าวิธีการทำปลาส้มอะไรนะพี่
แกงส้มปลา
ห้า สี่ สาม สอง มาดูกันว่าวิธี
แกงส้มปลาช่อน
มามา โอเคห้า สี่ สาม สอง เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการทำแกงส้มปลาช่อนจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับกับเชฟหน่งผีโพงอมไตครับ ผมไปขอไปพักก่อนนะครับ เย้หมดเวลาไปแล้วเหลืออย่างเดียว เสร็จพี่หน่งทำเลย
อันนี้ปลานิลนะฮะเดี๋ยวเราจะมาโขกใส่แกงส้ม
ตอนนี้ต้องทำอะไรครับ
เอาไปต้มน้ำนะฮะโขกแกงส้ม
อืม
เราต้องใช้เนื้อปลามาโขกเพื่อให้มันนัว
อันนี้ สูตรนี้มาจากไหนเอ่ย
อยุธยา พริกเข้าตา ชอบชอบนะอันนี้ชอบนะ
ตายเพราะมาดิเข้าตาบอก ถามไม่ได้เลยนะนี่ถามไม่ได้คือไม่ถามไม่ได้เลยเนาะ
ได้ เขาเรียกของมีครู ตอนนี้ช่วงนี้รอทอดปลาเพื่อมาใส่แกงส้ม เราใช้ยายจัดนะ คนที่ทอดปลาอร่อยสุดคือยายจัด
ยัง
มาถ่ายเอาโคตรได้หรอ มาวันแรกจะตกกันให้
<laughs>
แต่น้ำนี่เราไม่ได้ทิ้งนะ น้ำเนี่ยเดี๋ยวมันผสมเป็นน้ำแกงส้มด้วยอีกตัวเลย เราเลยต้องใช้น้ำรอเพราะว่าเราต้องแกะมันร้อนไง เราจะแกะอย่างนี้เลยไม่ได้
ถ้าให้อร่อยต้องเป็นปลาแบบไหน
เออคือต้องเป็นปลาสดสมพวกปลานิลถ้าเราใช้จริงๆแต่ถ้าไม่มีจริงๆเลยเราใช้ปลาทูได้นะฮะสำหรับพี่ปลาทูปลากระป๋องโขกได้หมดแต่จริงๆอยากได้เป็นปลานิลเราจะเอาปลาช่อนไม่ได้เพราะปลาช่อนมันก้างเยอะแล้วเวลาโขกแล้วมันจะไม่อร่อย
ต้องเป็นปลาที่เป็นอะไรตาย
เป็นปลาที่จมน้ำตายอ่ะตัวที่มันว่ายอยู่แล้วมันจมบุกลงไปเนี่ยมันจะสดมากแล้วแบบสำลักน้ำน้ำมันจะเข้าไปในเนื้อแทรกมันทำให้เวลาปรุงอะไรเข้าไปมันจะอร่อย
รู้เรื่อง
ได้แล้วเนาะตอนนี้
ได้แล้ว
เราก็จะตักตัวเนื้อปลานิลที่เราเตรียมจะโขลกเนี่ยขึ้น มาพักไว้ที่น้ำเย็นนะฮะเพื่อเราจะได้แกะเนื้อปึ๊บนะครับ มาใส่พักใน นะ แล้วรอแป๊บหนึ่งฮะเราก็ได้มาแกะโขลก
เนี่ยลูกมือมาแล้ว
คุณชาคิดครับขณะนี้นะครับโคกที่เรากำลังตำพริกอยู่นะฮะเราจะกำลังจะเอาลงในหม้อแล้วก็จะย้ายผักลงไปในหม้ออีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับและดูที่หม้อนะครับหม้อจะมีสองไซส์ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับอีสวัสจังเวลาหมดหรือยังเหลือเวลาอีกสิบเจ็ดนาที
เยี่ยมเหมือนกันเนี่ย เราก็จะขูดตาเนื้อปลานะครับ เอาออกเราจะไม่ใช้หนังนะฮะ เอาลองอย่างร้อนเปล่า
แล้ว
อ่าได้แล้ว หันอีกข้างนึงดิ เอออย่างนี้ได้ สวย สวย
ไม่ต้องร้อนร้อน เราก็จะคั่วแบบ กระเทียม หอมก่อนนะฮะเราจะได้กลิ่นหอมของกระเทียม สูตรน้ำมันหอยนะฮะกระเทียมผัดผักน้ำมันหอยเฉยๆนะฮะไม่ใส่อะไรนะฮะ พอแล้วไม่ต้องอะไรถือไว้ก่อน
หยิบใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่มึงก็ถือกูจะคน เราต้องผัดหอมไหมครับ นี่ครับ
ว่าได้แล้วล่ะ
ได้ไหม
ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนึงเดี๋ยวมันจะไหม้
เราก็
โอเคได้เลย
เราก็จะใส่ผักเลยนะครับ ช่วยกันใส่ผักกระบอนตาพญานะ ตอนนี้เราก็ค่อยนะฮะ แล้วเราก็ค่อยๆแล้วก็พักแป๊บนึงแป๊บนึง แล้วก็ให้มันอ่อนลง ใส่เลยครับใส่ ตามใจนะครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป เราก็ใส่เลยดิเราก็ใส่นะครับ เพื่อให้รสชาตินะ
ใส่เลยนะ
มึงลองไม่ไม่ใส่เดี๋ยวว่าจางเรากินก่อนแล้วไงเหลือเท่าไหร่ก็เอามาใส่เนาะพอจะกินเพิ่มอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็ผัดให้มันแบบ
เราใส่ได้ไง
อันนี้ก็ผักแห้งละ
เพราะเดี๋ยวผักมันสุกไม่เท่ากัน
นี่เข้ามาเดินตักโรย
ใช่
จาน
พี่ก็ไม่ชอบน้ำหรอกถ้าไปใส่ในจานมันไม่สวย
ใช่
นี่เห็นนะ เสร็จแกงส้มแล้วนะครับเราก็จะมา ใส่ปลาที่เราทอดเอาไว้กรอบๆอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับปลาที่เราทอดไว้สวยๆนะฮะ นี่ฮะ ไม่เยอะเลยอืมเก็บไว้ก่อน ลงไปที่ ปลาแกงส้มนะครับ แกงส้มผักรวมนะครับเพื่อสุขภาพนะครับไม่อ้วน เราก็มาลงปลา ที่เราจับมาวันนี้นะฮะ ใส่บนแกงส้มนะครับ ทอดให้กรอบนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับแกงส้ม ปลา
ว่าเอาน้ำราดปลาหน่อย
แล้วเสร็จแล้วเราก็จัดปลา ไม่ว่าไม่ล้นเตรียมไปแล้ว นี่
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับตากล้องเราหิวแล้ว
สวยมาก
เสร็จแล้วนะครับวันนี้แกงส้มเมนูแกงส้ม ปลาช่อนนานะครับทอดกรอบ บ้านๆนะครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เสร็จแล้วครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่นานนะครับเป็นการทำกับข้าวที่ใช้เวลาน้อยมากนะครับพี่โหน่งเริ่มทำตั้งแต่ตอนหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มห้านาทีนะครับ รสชาติอาหารยังไม่ได้ชิมเพราะว่ามีสามเมนูที่เป็นหลักในเมนูวันนี้ด้วยนะครับก็คือ เอ่อวัตถุดิบหลักก็คือปลาช่อนนะครับเรามาทอดกรอบๆแล้วก็ทำเป็นแกงส้มปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แซ่บเนาะกูทาโดนบันเนี่ย โอ้สมถาโดนอยู่แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บ รสชาติก็เป็นรสชาติของคนภาคกลางนะครับรสจัดเปรี้ยวหวานที่สำคัญคือปลาช่อนเนี่ยเฮาบ่ได้เลี้ยงเป็นปลาช่อนนาที่พี่ติ๊กมาเมื่อนี้ถ้าผู้ใดเป็น คนในกรุงเทพแล้วบ่มีโอกาสได้มาภาคอีสานนะครับอยากให้มาลองชิมแกงส้มปลาช่อนในแบบปลาที่บ่ได้เลี้ยงเป็นปลาที่หาจากน้ำจืดนะครับ อืม ผักแกงส้มครับผักบุ้ง อันนี้เป็น
ไข่เจียวพริกสด
วัตถุดิบร่วมนะครับ นี่ครับแกงส้มอืม นี่เป็นผัดผัก ผักจังเลย อันนี้เป็นแกงส้มนะครับ อืม <coughs> มันเข้ากันมากครับ ผัดผักก็อร่อยไม่เค็มเกินไป ผักเจียวจะมีความเผ็ดจากพริกนะครับเราสามารถบีบมะนาวเพิ่มถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรสชาติอาหารจัดได้พี่น้องเด้อ
มะนาวยังหอมบ่ลูก
นี่ แซ่บครับ โอเคครับวันนี้นะครับวัตถุดิบของเรานะครับก็คือปลาช่อนนานะครับมาเห็ดเป็นแกงส้มจากฝีมือเชฟโหน่งนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่โหน่งมากๆนะครับ อร่อยมากๆและที่สำคัญคือรสชาติอาหารคือทุกคนกินได้ไม่เป็นแค่คนอีสานหรือว่าคนภาคกลางภาคใต้รสชาติอาหารจัด ปานกลาง นัวพอดิบพอดีนะครับกาฝากคลิปนี้นะครับผมเกิดมากิน Special ครับซึ่งเราก็ไม่ได้ทำคลิป real ๆแบบนี้มานานมากแล้วนะครับก็เป็นถือว่าเป็นคลิปแรกของปี หกสี่ นะครับยังไงขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube ของเบิ้ล ปทุมราชด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปของการทำอาหารคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็รวมถึงเพลงด้วยนะครับฝากคลิปสุดท้ายนี้ครับเกิดมากิน Special ครับแกงส้มปลาช่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ หนึ่งสองสามเฮ้ อ่ะ